คนจึงหันมา พึ่งหลวงปู่กันเยอะอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตขึ้นมานะครับ แล้วก็เลยทำให้คิด
ถามดิ ถามเขาดิ ไม่เขาถามในประเด็นว่าเอ๊ะทำไมบ้านเมืองเขาก็มีแล้วคสช.ก็มีแล้วรัฐบาลใหม่ก็จะเกิดแล้วทำไมคุณไม่ไปพึ่งเขามั่งมาพึ่งอะไรกับฉันเนี่ย คิดอะไรลองถามเขาที่เขาคิดอะไรลองถามดิ เอาสัมภาษณ์หน่อยดิมีไมค์ไหมเอาไมค์ส่งไมค์ก็หน่อย
น่าสำรวจฟัง
คิดยังไงถึงจะมาพึ่งอะไรกับฉันเนี่ย
งั้นเดี๋ยวขอโอกาสให้ทางสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนะตัวแทนพูดเรื่องนี้เลยแล้วกัน
ผมจะกราบเรียนหลวงปู่ เรื่องปัญหาของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนเนี่ยเกิดมาทั้งหมดประมาณ 15-16 เดือนเนี่ยนะฮะ เราได้เข้าไปพึ่งที่ DSI ฮะแล้วหลังจากที่ไปพึ่ง DSI เวลาผ่านมาปีกว่าเนี่ย คดีแรกเนี่ยก็คือคดียักยอกทรัพย์ DSI ได้ทำสำนวนส่งอัยการ ภายหลังอัยการ 6 เดือนผ่านมาเนี่ยอัยการส่งสำนวนกลับมาที่ DSI ให้สอบเพิ่มเติมบอกว่าสำนวนไม่รัดกุมปรากฏว่าหลังจากส่งกลับมาเนี่ย 6 เดือนแล้ว DSI ไม่ได้ทำสำนวนกลับขึ้นไปเลยอ้างว่ายังสอบเพิ่มเติมไม่เสร็จแล้วก็ยังติดต่อผู้ร่วมฟ้องไม่ได้คดีชุดแรกเนี่ยค้างมาประมาณปีกว่าคดียักยอกทรัพย์ส่วนคดีที่2เป็นคดีฉ้อโกงประชาชนเนื่องจาก อดีตประธานสหกรณ์เนี่ยมีการปลอมแปลงเอกสารในการ เซ็นสัญญาสินเชื่อที่ปลอมแปลงเอกสารปรากฏว่าคดีนี้ผ่านมา 4 เดือนทาง DSI ก็ยังไม่ได้สรุปสำนวนส่งอัยการ ได้สอบถามไปทาง DSI อ้างว่าปัจจุบันนี้เปลี่ยนตัวอธิบดีคนใหม่ทางอธิบดีคนใหม่ยังไม่ได้พิจารณาส่งเรื่องฟ้องลงมาเลยก็ตั้งเรื่องขึ้นไปแล้วปรากฏว่าทั้งสองคดีเนี่ย ยังไม่ได้ส่งขึ้นฟ้องศาลก็ถึงจะได้เรียนหลวงปู่ว่าเราได้พึ่งทางหน่วยงานของรัฐแล้วปรากฏว่าปีกว่าเนี่ยไม่มีความคืบหน้าเลย ครับ
เอาแล้วยังไง
อันนี้เราก็เลย พวกเราก็เลยมากราบขอบารมีหลวงปู่ให้ช่วยเร่งรัด DSI ครับ
คือฉันไปคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าเขาส่งไปให้อัยการแล้วอัยการตีกลับด้วยเหตุผลว่าสำนวนไม่สมบูรณ์แล้วก็มีการสอบพยานเพิ่มเติม ฉันก็ไม่ได้ซักเขาต่อว่าแล้วจะสอบเสร็จเมื่อไหร่ แล้วก็จะส่งไปฟ้องเมื่อไหร่เพราะเราอยากดูเขาว่าเขาจะทำงานได้แค่ไหนอย่างไร แต่ว่าคิดว่าวันจันทร์นี้คงจะต้องถามในสองประเด็นก็คือประเด็นแรกก็คือ เขาไปเจรจากับธรรมกายแล้วว่าไง แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือสำนวนที่คุณอัยการเขาสั่งให้ ตีกลับมาเพื่อให้ส เพิ่มเติมเนี่ยคุณสอบไปถึงไหน จะใช้เวลาอยู่นานไหมในการสอบหรือต้องให้เปลี่ยนตัวผู้ทำคดี จึงจะประสบความสำเร็จก็เดี๋ยวลองดูอีกที แต่เขาถามคุณในประเด็นที่ว่า ก็ที่พึ่งในโลกเยอะแยะทำไมไม่ไปพึ่งอ่ะดันมาพึ่งเอาพระในโดยเฉพาะวัดอ้อน้อยเนี่ย ทำไมเขาถามคุณในประเด็นนี้
นมัสการเจ้าค่ะหลวงปู่ สาเหตุที่ไม่ไปพึ่งสถานที่ราชการที่ต่างๆนั้น กลับมาพึ่ง
ไม่วัดอื่นเขาก็มี
หลวงปู่ไม่ค่ะที่มาพึ่งหลวงปู่เพราะลูกๆรู้ว่าสถานที่ราชการในเมืองไทยขณะนี้ไม่เป็นที่พึ่งของประชาชน หลวงปู่พุทธอิสระเป็นผู้ที่ห่วงใยประชาชนด้วยจิตที่บริสุทธิ์และรักประชาชนจริงๆโดยเฉพาะ คนในประเทศไทยที่อยู่ใต้เบื้องพระยุคลบาท หลวงปู่ไม่อยากให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรองพระทัยทรงทุกข์และหลวงปู่มีความห่วงใยประชาชนทุกคนไม่อยากให้ทุกข์
สมัยหน้าอาตมาเบอร์500นะจ๊ะอย่าลืมนะ คือพรรคไหนพรรควัดอ้อน้อยนะจ๊ะ อย่าลืม
ลูกเป็นผู้หนึ่งที่ติดตามหลวงปู่อยู่แจ้งวัฒนะเห็นหลวงปู่ทุกเวลาว่าหลวงปู่เสียสละยอมสู้กับ M79 โดยไม่หวั่นไหวทำให้ลูกๆทุกคนจึงมีความมั่นใจค่ะว่ามากราบหลวงปู่พุทธอิสระ
ไม่ กูไม่เห็นแต่กูเห็นกูก็วิ่ง อีตอนมันมายิงกลางคืน
ลูกมั่นใจค่ะหลวงปู่ว่ามาอยู่กับหลวงปู่หลวงปู่ไม่ทิ้งลูกหลานไม่ทิ้งประชาชนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทุกข์ร้อนแน่นอนค่ะ นมัสการเจ้าค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วก็อยากจะลงไปนอน เพราะอะไร เมื่อเช้ามีคนมารายงานบอกว่า ติดหนี้ข้างนอกอยู่ อะไร300,000หรือ200,000กว่าบาท เสียดอกเบี้ยเดือนหนึ่ง10,000 กว่าบาทหนี้นอกระบบใช่ไหม
หนี้นอกระบบ 210,000 บาทครับหลวงปู่ แล้วก็ยังมีหนี้บัตรเครดิตอีก 90,000 บาทหนี้ส่งบ้าน 25,000 หนี้เลี้ยงพ่อแม่แล้วก็ลูกชายตอนนี้นะครับผ่อนรถอยู่ บวกค่าดำเนินการบวกค่าน้ำมันทั้งหมดแล้วเนี่ยที่ต้องจ่ายเดือนหนึ่งให้กับลูกชาย 20,000 ครับ บวกแล้วเดือนหนึ่งนี่ก็ เกือบ 70,000 ครับหลวงปู่
แล้วยังไงต่อ
ตอนนี้คือท่านนี้มีปัญหาที่มีหนี้นอกระบบที่จ่ายได้เนี่ยตอนนี้นะครับคือส่งเฉพาะดอก
อาจารย์เสรีไม่ต้องดำเนินงานแล้วไอ้เรื่องในการทำไงต่อเนี่ยอาตมาทำเองแล้วแล้วจะยังไงต่อเนี่ย
เดี๋ยวฝากอาจารย์เสรีไปแล้วไงครับนี่นะครับ
แล้วจะยังไงต่อก็คือมาขอให้หลวงปู่ได้ช่วย ก็วันนั้นก็ ไปแล้วไปที่ชาวนาไปที่ศาลแพ่งไปบอกกับธกส.บอกว่าเป็นไปได้ไหมธกส.เนี่ยจะทำหน้าที่เจรจากับเจ้าหนี้นอกระบบรับมูลหนี้ทั้งหมดให้เข้ามาอยู่กับธกส.และให้เจ้าลูกหนี้เนี่ยได้ผ่อนกับธกส.จะได้หยุดดอกเบี้ยมหาโหดนั้นก็ในเคสนี้ก็เหมือนกันนะในรายนี้ก็เหมือนกันนะคุณใช้บริการของธนาคารไหน ก็ไปเจรจาธนาคารนั้นบอกเขาว่าเป็นไปได้ไหมที่คุณจะช่วยรับ มูลหนี้ของฉันเพื่อจะเจรจาเอากับเจ้าหนี้ทั้งหลายเนี่ยเอามูลหนี้เข้ามาไว้ในธนาคารแล้วเดี๋ยวฉันผ่อนส่งเพราะเท่าที่ทราบนี่เห็นว่าเขาก็มีรายได้ประจำเดือนทำงานอะไรนะบริษัทอะไร
บริษัทประกันชีวิตครับ
บริษัทประกันชีวิตก็มีรายได้อยู่แล้วมันก็น่าจะสามารถที่จะช่วยเหลือ ผ่อนหนี้กับธนาคารได้แล้วก็อย่าไปซีซัวสร้างหนี้เพิ่มขึ้นอีก ยอมอดเสียบ้าง อย่าคิดว่ารักษาหน้ามากจนกระทั่งไม่สนใจว่าเราจะต้องเป็นหนี้เป็นสินมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เอาเป็นว่าลองไปเจรจากับธนาคารที่ตัวเองเป็นลูกค้าอยู่ แล้วก็ขอคุยกับเขาบอกว่านี่ ฉันน่ะมีหนี้อยู่ขนาดนี้ฉันอยากให้คุณช่วยรับภาระหนี้ของฉันแล้วฉันจะผ่อนคุณหักเงินเดือนกับฉันได้เลยนะถึงเวลาสลิปเงินเดือนออกมาเนี่ยเขาจ่ายผ่านธนาคารนี้ให้จ่ายผ่านธนาคารนี้แล้วคุณหักมาได้เลยกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ามานี่คือวิธีแก้ปัญหาอีกระดับหนึ่งที่น่าจะสามารถช่วยได้โอ้ยอะไรอะไรก็มาขี้ไม่ออกก็มาหาไอ้ทองคนเดียว ตายห่าอีกหน่อยถ้าลูกออกไม่ได้ก็มาบอกไอ้ทองไปเป็นพ่อหมอตำแย แล้วไอ้ทองจะอยู่ได้ยังไง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พึ่งตัวเองให้ได้สิลูกพยายามพึ่งตัวเองให้ได้มา วิธีก็แก้ปัญหาก็บอกไปแล้วว่าไปเจรจา กับธนาคารซะหรือถ้าไม่งั้นก็ไปหาธกส.ก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นลูกค้าเพราะว่าวันนั้นคุยกับท่านผู้รองผู้อำนวยการธนาคารธกส.เนี่ยเขาพร้อมเขายินดีรับนะ รับมูลหนี้ถ้าหากว่าเครดิตเรายังอยู่ไม่เสียหายเนี่ยยิ่งเป็นลูกค้าของเขานี่เขาพิจารณาเป็นพิเศษแต่ถ้าไม่ใช่ลูกค้าเขาก็บอกว่าพิจารณาเป็นรายๆแต่เราก็เข้าไปเจรจากับเขา แล้วก็ออมสินเขาก็มีเพราะว่ารัฐบาลโดยเฉพาะคสช.เนี่ยเขามีโครงการ ประนีประนอมหนี้ไม่ใช่ไม่ใช้หนี้ มีโครงการประนีประนอมหนี้เราก็เข้าไปหาธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคารแห่งรัฐถ้ามันไม่ทำมาบอกเดี๋ยวจัดให้ นะเพราะเขามีนโยบายมันเป็นนโยบายที่คสช.เขาประกาศแล้ว เราอะไรก็มาวิ่งหาพระกูก็ยังเป็นหนี้อยู่เลยแล้วกูจะไปใช้หนี้ใคร นี่กูสั่งห้ามไม่ให้เจ้าหนี้เข้าวัดแล้วพอเห็นหน้ามัน แล้วกูไม่สบายใจ แม่มันนึกว่าเราร่ำรวยเป็นเศรษฐีนี่ทุกวันนี้บิณฑบาตเนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยไม่ให้วัด เอาเข้าห้องเก็บเข้าห้องเก็บถามว่าอะไรก็เดี๋ยวมันจะมีนักเรียนที่จะต้องไปเรียนหมอ จะต้องจ่ายเขา200,000 กว่าบาท เด็กนักเรียนที่เขาเรียนหมออยู่ปี 3แล้ว ยังขาดเงินเรียนพ่อแม่ไอ้คนส่งตายซะ แล้วมันเรียนมาถึงปี 3แล้วมันอีก 2-3 ปีมันก็จะจบแล้วเราก็จะได้ประเทศชาติก็จะได้ บุคลากรที่มีคุณค่าทางแพทย์ซึ่งมันขาดแคลนก็ยอมเดินบิณฑบาตมาทุกวันนะไม่ยอมหยุดป่วยก็ไม่ยอมขนาดความดันเหลือ 40-50 ยังไม่ยอมเดินหยุดเลย ไอ้ที่ประจรเหลือ 50 ยังไม่หยุดเลยพอหยุดแล้วเดี๋ยวไม่ได้ตังค์ พอบินเสร็จแล้วรีบเรียกรถโรงพยาบาลมารับทันทีเลย เนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ทำอยู่ทุกวันนี้แหละโอ้โห แม่ใบไม้แก่ๆกูก็เก็บจนหมดแล้วไม่มีอะไรจะให้เสกเป็นแบงค์แล้ว อ่ะจบสาธุ
นมัสการค่ะหลวงปู่คะ ก็หนูในนามของสหกรณ์นะคะหนูก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราก็พึ่งตัวเองอยู่นะคะเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยก็ไปเจรจากับที่วัดโดยส่วนตัวนะคะครั้งแรกก็ท่านก็บอกว่าทางรองเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่าต้องให้เป็นหนังสือเป็นทางการมาพูดกรรมการมาพูดเราก็ทำตามนั้นก็คือเราก็เป็นกรรมการเข้าไปพูดแล้วก็ไปอ้อนวอนขอร้องกับท่านนะคะท่านก็ได้พูดด้วยปากท่านเองเลยว่า เงินที่ได้มาเนี่ยท่านเอาไปสร้างอย่างอื่นเรียบร้อยแล้วถ้าท่านจะเอาคืนกลับมาเนี่ยคนอื่นที่มาบริจาคใหม่เนี่ยเขาก็จะต้องต่อว่าท่านคือท่านไม่ได้มีความคิดว่าท่านควรจะคืนเลยท่านก็ยังคิดอยู่เหมือนเดิมว่าเงินเนี่ยมันไปทำโครงสร้างอย่างอื่นแล้วอะค่ะก็คือเราก็พยายามช่วยตัวเองเต็มที่หลายหลายเรื่องก็เกิดกระบวนการอย่างนี้อะค่ะแล้วพอเราจะพึ่งที่อื่นเนี่ยนะคะคนที่เราจะพึ่งด้วยเนี่ยก็โดนบีบคั้นได้รับอิทธิพลจากตำรวจว่าถ้าไปทำอะไรออกหน้าเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องคือหลวงพี่ที่พระอาจารย์หลวงพี่เมตตาค่ะที่อยากจะช่วยเราอยู่เคยเป็นคนสนิทของท่านเจ้าอาวาสพร้อมที่จะช่วยเราแต่พอเริ่มต้นจะเดินปั๊บเนี่ยก็ได้รับขู่จากตำรวจว่าเนี่ยถ้าทำเนี่ยก็ให้ระวังตัวไว้ซึ่งเหตุการณ์เพิ่งเกิดได้สักอาทิตย์เดียวนี้เองอะค่ะ แล้วก็คือเราพยายามจะช่วยตัวเองทุกวิถีทางแต่ว่ามันถูกอิทธิพลอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้เองเนี่ยได้มีสมาชิกได้พบกับประธานคนเก่านะคะที่ประตูลิฟต์ประธานคนเก่าได้ท้าทายพวกเราเลยว่าแน่จริงก็จับเขาเข้าคุกสิเขาไม่ได้กลัวเลยนี่คือเหตุผลที่เราไม่รู้จะไปพึ่งที่ไหนแล้วอะค่ะต้องขอบารมีหลวงปู่ช่วยแผ่พึ่งพวกให้พวกเราเป็นที่พึ่งด้วยอะค่ะ สาธุค่ะ
เอาเป็นว่า มันเป็นคำกล่าวอ้างของคนตะกละเพราะพระวินัยกำหนดไว้ชัดว่าของโจรไม่ใช่พระวินัยอย่างเดียวแม้กับดีทางโลก ถ้าของโจร คนรับของโจร จะอ้างว่าเขาบริจาคถ้ามาพิสูจน์ได้ว่าเป็นของโจรก็ต้องคืน ถ้าคืนก็ต้องถามเขาว่าจะคืนแบบสวยงามหรือว่าจะคืนแบบสะบักสะบอม ถ้าจะคุยกับเขาได้ ก็ถามเขาว่าอยากคืนแบบสวยงามหรือคืนแบบสะบักสะบอม ถ้าคืนแบบสวยงามคืนยังไงก็คืนแล้วก็ประกาศแล้วก็มาแสดงความสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมมันจะสวยงามมาก แสดงว่ามีความละอายชั่วกลัวบาปแต่ถ้าคืนแบบสะบักสะบอมก็คืออย่างนั้นเราก็ฟ้องพร้อมดอกเบี้ย แล้วก็กระบวนการมันก็จะต้องโยงใยไปถึงว่าจะต้องสึกเพราะเป็นอาบัติปาราชิกรับของโจรเกิน5 มาสก อันนี้ก็เรียกว่าคืนแบบสะบักสะบอม นะบอกเขาอย่างนี้ ก็ เดี๋ยววันไหนท่านนัดรวมพลได้ 50,000 คนนะอาตมาจะเป็นแกนนำเดินทางไปรังสิตให้ แต่ต้องได้ 50,000 คนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวอาตมาจะเป็นผู้นำทัพไปให้ ไปทวงมันยันวัดเลย ดูว่ามันจะให้ไหม จบ
สาธุจะขอเริ่มต้นคำถามด้วยหมวดของสหกรณ์เครดิตยูเนียนที่ส่งคำถามมาก่อนนะครับหลวงปู่ปุจฉา
วิสัชนา
ประธานเก่าที่นำเงินสหกรณ์ไปรวม 15,000 ล้านบาทโดยจัดตั้งบริษัท 27 แห่งปลอมเอกสารนำเงินผ่านบริษัทออกไปได้ยอมรับในข้อหานี้แล้วเป็นคดีอาญาแต่ไม่สามารถจับกุมได้ไม่ทราบเพราะเหตุใดและเมื่อวานเย็นได้มีสมาชิกไปดักพบ กลับท้าทายสมาชิกเสียอีกเขาไม่เกรงกลัวเลย
ถ้าเอาเขาติดคุกเนี่ยเงินอาจจะศูนย์ก็ได้ ต้องให้เข้าใจตามนี้ด้วย แต่ถ้ามันยังอยู่เนี่ยมันก็ยังดิ้นตรงนั้นดิ้นตรงนี้เอาเงินมาแปะนั้นแปะนี้ได้แต่ถ้าจะคิดเอาเรื่องเอาราวเอาละเงินเราไม่เอาแล้วล่ะมึงก็ติดคุกไปเถอะเนี่ยก็ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรที่จริงคดีอาญาอย่างนี้มันเป็นความมั่นคงและ DSI รับเป็นคดีพิเศษได้ แล้วก็ทีนี้มันเยินเยอะยืดยาดก็เพราะว่าเท่าที่รู้มาเนี่ยไอ้คนทำคดีมันก็ลูกน้องทาริศ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ทาริศสีดวงเนี่ยนะ คดีอะไรอะไรมันก็ไม่รับมันจะรับเฉพาะคดีแค่ว่าไม่จ่ายเงินค่าทางด่วนมันเอาเป็นคดีพิเศษอะดูอาตมาเนี่ยนะ ดูมันแต่คดีชาวนานี่มันไม่รับนะ ไปทำให้คนตายตั้งหลายคนนี่มันไม่รับแต่เราไม่จ่ายค่าทางด่วนเนี่ยมันรับไม่ใช่ว่าเราไม่จ่ายนะขาไปเราไม่จ่ายแต่ขามาเราจ่ายมันก็เอามาให้สัมภาษณ์บอกเดี๋ยวจะรับเป็นคดีพิเศษ เนี่ยแหละฤทธิ์สีดวงมันเงี้ยพันนี้แหละ ปล่อยมันเถอะตอนนี้มันก็ย่ำแย่แล้ว ไม่รู้มันจะรอดเปล่าว่าตอนนี้ปปช.เขาจ้องเล่นงานมันอยู่เหมือนกัน ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เดี๋ยว เอาเป็นว่าถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ คนผู้เสียหายต้องรวมตัวกันให้ได้ แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าจะทำอะไร จบ
สาธุคำถามต่อไปครับปุจฉา
วิสัชนา
อยากให้คสช.เรียกตัว ประธานก็คือประธานเก่านะครับที่นำเงินไปเนี่ยไปสอบเพราะที่ทราบข่าวจากผู้ตรวจการแผ่นดินว่าบุคคลคนนี้ยังปิดทรัพย์สินที่ซ่อนไว้อีกมากรวมทั้งคนใกล้ชิดก็จะ มีการออกคำสั่งห้ามออกนอกประเทศด้วยอยากให้คสช.เรียกไปสอบครับ
เขาห้ามอยู่แล้วคดีอาญานี่เขาไม่ออกนอกประเทศอยู่แล้ว ออกนอกประเทศไม่ได้อยู่แล้วถ้ามันออกได้อุบัตินี้มันเปิดไปนานแล้ว เพราะว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยพวกนี้มันก็จะมี ช่อฉนกลในมีปฏิสัมพันธ์เครือข่ายอันดีกับนักการเมืองยุคคุณปูยิ่งลักษณ์ แต่เขาเป็นหัวคะแนนเป็นอะไรกันเราก็รู้ดีว่าวัดธรรมกายมีเครือข่ายมีปฏิสัมพันธ์กับรัฐบาลคุณปูยิ่งลักษณ์ยุค ปูยิ่งลักษณ์นี่วัดธรรมกายนี่ กำเริบเสบสารถึงขนาดไปยึดที่หลวงยึดที่สาธารณะตามที่ต่างๆเพื่อจะตั้ง สำนักของตนเกลื่อนแผ่นดินไปหมดมันกะว่าจะเอาทุกอำเภอ ให้เป็นสำนักธรรมกายสาขา ตรงไหนที่เป็นที่ซื้อได้ถูกก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็บุกยึด แต่ใช้อำนาจรัฐเข้าไปบุกยึด อันนี้แหละคือสันดานของธรรมกาย จบ
สาธุปุจฉา
วิสัชนา
ยังอยู่ที่คดีความของสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะครับเรื่องความคืบหน้าคดีถามมาว่าหลังจากที่หลวงปู่ได้พบกับเจ้าหน้าที่ DSI แล้วได้รับทราบความคืบหน้าของคดีอย่างไรบ้าง
อ้าวบอกไปแล้วเมื่อกี้นี่ไง
ครับมีเรื่องที่เป็นห่วงสองเรื่องคือหนึ่งเรื่องของคดียักยอกทรัพย์ที่ยังไม่มีความคืบหน้าแล้วก็กลัวจะหมดอายุความคดีที่สองก็คือเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ปลอมแปลงเอกสารนำมากู้เงินของสหกรณ์ซึ่งผ่านมา4 เดือนก็ยังไม่ได้ส่งอัยการฟ้องแล้วก็สมาชิกสงสัยว่าคดีฉ้อโกงจำนวนมากมีหลักฐานชัดเจนอย่างนี้ทำไมถึงจับตัวผู้กระทำความผิดไปคุมขังไม่ได้ครับ
คือเรื่องนี้ต้องเข้าใจว่ามันเกิดก่อนที่คสช.เขาจะมาบริหารบ้านเมืองเพราะฉะนั้นหลักฐานใดๆที่มันมีอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าหาได้ง่ายนะ ไอ้หลักฐานความรู้สึกกับหลักฐานความจริงเนี่ย มันแตกต่างกันนะ แล้วก็คดีที่มันมีลักษณะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่มีแค่รายเดียวมันก็มีหลายราย แต่ขนาดสหกรณ์ตำรวจเขาก็โดนตำรวจเองมันยังโดนไอ้สหกรณ์นี้โกงเลยอ่ะ แล้วจะไปพึ่งอะไรกับตำรวจ ตำรวจสหกรณ์ตำรวจสหกรณ์หมอ เช่นโรงพยาบาลราชวิถีอย่างเงี้ยก็โดน แต่หมอทุกโรงพยาบาลก็ไปเป็นสมาชิกสหกรณ์โรงพยาบาลราชวิถีก็ยังโดน เพราะฉะนั้นมันไม่ง่าย มันก็ต้องสืบสาวหาข้อมูลหาข้อเท็จจริง พอสมควรน่ะนี่เขาเพิ่งจะทำมาได้2 เดือนมีอำนาจแค่2 เดือน แล้วไม่ใช่บอกว่าอย่าไปคิดทบต้นดิไอ้เวลาที่ก่อนหน้านี้น่ะมันเป็นเวลาที่คสช.เขายังไม่ได้ทำงาน ยังไม่มีข้อมูลหลักฐานอะไรอยู่ในมือแต่เวลาที่2 เดือนนี้ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ทำงานเขาก็ทำงานเขาก็พยายามก็วันนั้นที่หลวงปู่ไปคุยเนี่ยก็ฟังว่าคสช.เขาก็เรียก DSI ไปทวงถาม ไปสอบถามแต่คสช.เขาก็เรียกไปถามว่าความคืบหน้าคดีเป็นยังไงก็คดีไอซึ่งเป็นลูกน้องธาริตก็คือลูกน้องธาริตนั่นแหละก็พูดเหมือนกับว่า หลักฐานมันยังอ่อนต้องใช้ระยะเวลาในการรวบรวมทีนี้ปัญหามันขึ้นอยู่ที่ว่าผู้เสียหายเดือดร้อนจริงไหมถ้าเดือดร้อนจริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้ ผู้เสียหายมันต้องรวมตัวกันให้ได้มากกว่านี้ แล้วก็ไปบอกแล้ววิธีบอกยังไงก็บอกแล้วไงว่ารวมตัวให้ได้อย่างน้อยเนี่ย 25,000 แล้วเดี๋ยวจะพาไป จบ
สาธุปุจฉา
วิสัชนา
ยังอยู่ที่เรื่องของ DSI นะครับบอกว่าคดีของสหกรณ์คลองจั่นเนี่ยอยากให้เปลี่ยนตัวผู้ทำคดีนี้ครับไปเป็นคนอื่นหรือว่าหาผู้มาคุมคดีเพิ่มอีกคนหนึ่งก็ได้
อะไรนะ
อยากเปลี่ยนตัวผู้ที่ดูแลเรื่องของคดีนี้ครับ
อันนี้เราต้องไปร้อง เราต้องไปทำหนังสือร้องบอกว่าคดีมันเยินเยอะยืดยาดมากก็ไปทำหนังสือร้องต่ออธิบดี DSI แล้วเขาก็จะเปลี่ยนให้แต่หลวงปู่ก็จะประสานให้ ว่าจะเปลี่ยนทีนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็เดี๋ยวจะเหมือนกับกบเลือกนายเพราะว่าเขาทำมาในระดับหนึ่งแล้วก็ยื่นเงื่อนไขไป2 ข้อไงก็ข้อแรกก็คือไปเจรจาเอาเงินคืนถ้าเอาคืนไม่ได้ค่อยว่ากันว่ามันต้องเปลี่ยนแล้วล่ะมึงอยู่ไปก็เกะกะเลอะเทอะเปล่าๆสองก็คือถ้าไม่สามารถเร่งรัดให้การหรือว่าทำให้สำนวนมันเรียบร้อยแล้วก็ส่งอัยการโดยเร็ว อย่างนี้ก็ควรจะต้องเปลี่ยน แต่ตอนนี้ เขาคสช.เขาเพิ่งมาทำงานได้แค่2 เดือนอธิบดีคนนี้ก็เพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งได้3 อาทิตย์เอง เราจะไปเอาอะไรกับเขามากมายเพราะคดีก็ไม่ใช่มีเราคนเดียวเมื่อไหร่ล่ะ ต้องใช้ เวลาหน่อยอย่าใจร้อนที่จริงนะถ้าเราใจร้อนเราก็รวมตัวกันให้ได้มากเข้าไว้ก็แล้วกันจบ
สาธุ ปุจฉา
วิสัชนา
ขอให้หลวงปู่ช่วยเจรจาให้รัฐบาลเข้ามาเทคโอเวอร์สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นหน่อยเพราะสมาชิกไม่มีความมั่นใจในระบบสหกรณ์นี้แล้ว
เอาอะไรไป take อ่ะ เหลือแต่ขี้เหลือเอาอะไรไปเขา take สมบัติอะไรก็ไม่มีเหลือแล้ว เหลือแต่คนแก่ๆเฝ้าสหกรณ์ ไปขายอะไร จะเอาอะไรไปเทคมีแต่หนี้ท่วมหัว ใครก็จะมาโง่ซื้อ โอ้ยคิดได้ไงเนี่ย ไอ้ทรัพย์สินที่มีอยู่มันก็เอาไปจำนองหมดเอาไปค้ำประกันเงินกู้หมดแล้วจะเอาอะไรมาขายเขา มีแต่ใบหนี้ให้เขาฟรีๆเขายังคิดอยู่เลย จะไปเทคโอเวอร์จบ
สาธุปุจฉา
วิสัชนา
คำถามต่อเนื่องนะครับถ้าหากให้คสช.กำหนดให้สถาบันการเงินก็คือธนาคารของรัฐเข้ามาดูแล ไม่ต้องนำเงินมาลงจะเกิดการน่าเชื่อถือแล้วก็จะทำให้สหกรณ์เครดิตยูเนียนมีเครดิตทุกอย่างจะดีขึ้นหรือเปล่าครับ
ตอนนี้อย่าเพิ่งพูดถึงวันข้างหน้าเลยเอาวันนี้ก่อนเถอะว่าเงินจะได้คืนเมื่อไหร่ เอาตรงนี้ก่อนเถอะอย่าไปพูดถึงวันข้างหน้าว่าสหกรณ์มันจะเป็นไปยังไงพูดว่าวันนี้กูจะได้เงินคืนจากใครเงินของกูไปอยู่ที่ใครเอาเงินกูคืนมา นั่นแหละพูดตรงนี้ก่อน จบ
สาธุ ปุจฉา
วิสัชนา
ถ้าอย่างนั้นการไปร้องเรียน เรื่องเจ้าหน้าที่รัฐสองกรมที่ประพฤติมิชอบกรณีสหกรณ์เครดิตยูเนียน จะส่งหลักฐานเพิ่มเติม
ต้องไปที่ปปช.
จะส่งถึงท่านผู้ใดที่ปปช.ครับหลวงปู่
ก็ศาลพระภูมิมั้งไปถึงปปช.เห็นศาลพระภูมิก็ทิ่มเข้าไปในศาลเลยไม่แห่ก็อย่างนี้ไงมันถึงได้โดนหลอกเนี่ย ไปปปช.นั่นแหละเขามีแผนกรับเรื่องร้องทุกข์ เดี๋ยวหลวงปู่โทรให้ก็ได้จะไปเมื่อไหร่เดี๋ยวจะประสานให้เตรียมหลักฐานไปแล้วเดี๋ยวจะประสานให้เขามารอรับ จบ
สาธุเป็นคำถามสุดท้ายของหมวดสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะครับถามในมุมของวัดธรรมกายบ้างปุจฉา
วิสัชนา
อยากให้คสช.เข้าไปเจาะลึกในวัดพระธรรมกายครับว่า เอาเงินคนทำบุญเนี่ยไปฟอกเงินหรือเปล่า
ที่จริงพวกคุณก็อยู่ในวัดนั้นมาทำไมคุณไม่หาข้อมูลแล้วอย่ามาถามอะไรฉัน หลายคนก็เป็นสมาชิกเป็นสาวกของธรรมกายทำไมไม่ไปหาข้อมูล เท่าที่รู้มาเนี่ยถ้าจนเนี่ย จะโดนเขี่ยออกจากสาวกธรรมกายนะแต่ถ้ารวยเนี่ยจะเปิดรับได้เสมอนะ เพราะงั้นตอนนี้คุณจนแล้วเขาก็เลยไม่อยากจะให้คุณไปเข้าใกล้หรือเปล่าลองเข้าไปคุยดูดิ ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างออกมาเปิดเผย เดี๋ยวมาออกช่องฉันก็ได้เพราะฉันช่องฉันไม่กลัวระเบิด มาออกช่องฉันไม่มีช่องออกเดี๋ยวมาออกช่องฉันได้ข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวมาออกช่องฉัน จบ
สาธุ